เคยสงสัยไหมครับ ว่าการทำความดีเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็น มันหายไปไหน รอยยิ้มที่เราให้คนแปลกหน้า ความช่วยเหลือเล็กน้อยในวันที่เขาเดือดร้อน หรือแม้แต่ความอดทนที่เราเลือกใช้แทนการตอบโต้ หลายครั้งมันดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีใครกล่าวขอบคุณ ไม่มีผลลัพธ์ให้เห็นในทันที แต่ในกฎของชีวิต ไม่มีการกระทำใดสูญเปล่า คืนนี้ผมจะพาคุณไปฟังสี่เรื่องเล่าของกรรมดี เรื่องของคนธรรมดาที่ทำความดีแบบเงียบๆ โดยไม่รู้เลยว่า สิ่งเล็กๆนั้นกำลังเปลี่ยนชะตาชีวิตของพวกเขา บางความช่วยเหลือกลับมาในวันที่ไม่คาดคิด บางความเมตตากลายเป็นแสงสว่างในวันที่มืดที่สุด และบางบุญเล็กๆ อาจช่วยชีวิตคนคนหนึ่งไว้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าทำดีไปก็เท่านั้น เรื่องคืนนี้อาจทำให้คุณมองคำว่าความดีไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลับตาเบาๆ ปล่อยใจให้สบาย แล้วมาฟังไปพร้อมกันครับ เรื่องที่หนึ่ง แสงไฟดวงเล็กที่ไม่เคยดับ
คืนนี้ผมอยากชวนคุณฟังเรื่องธรรมดาธรรมดา ไม่มีผี ไม่มีความน่ากลัว ไม่มีเสียงกรีดร้องในความมืด มีเพียงชีวิตของคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นแสงเล็กๆ ที่ส่องสว่างชีวิตคนอื่นโดยไม่รู้ตัว และแสงนั้นก็ย้อนกลับมาหาเขาในวันที่เขาแทบไม่เหลืออะไรเลย ในตลาดเก่าใกล้สถานีรถไฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายแก่คนหนึ่งชื่อลุงชาญ ทุกวันก่อนฟ้าจะเริ่มสาง ตอนที่คนทั้งเมืองยังหลับ ลุงชาญตื่นแล้ว เสียงนาฬิกาปลุกเก่าๆ ดัง ติ๊ด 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 ตีสี่ตรง ลุงลุกจากที่นอนช้าๆ เข่าลั่นเบาๆ ตามวัย เดินไปล้างหน้าในห้องน้ำเล็กๆ ข้างบ้านไม้เก่า บ้านหลังนี้ไม่ได้ใหญ่ ฝาผนังไม้บางแผ่นเริ่มผุ หลังคาสังกะสีมีรอยสนิม แต่สะอาด เรียบร้อย และอบอุ่น ลุงชาญอยู่คนเดียว ภรรยาเสียไปหลายปีแล้ว ลูกไม่มี ชีวิตของลุงเรียบง่าย เหมือนเตาถ่านที่ค่อยๆติดไฟทุกเช้า หน้าบ้านมีรถเข็นขายหมูปิ้ง ล้อเอียงนิด ๆ ด้ามจับหุ้มผ้าขาวม้าเก่า ลุงจุดเตาถ่าน เป่าลมเบาๆ จนถ่านแดงเรืองเหมือนดวงดาวเล็กๆ ในความมืด กลิ่นควันจางๆลอยขึ้น ผสมกับกลิ่นหมูหมักกระเทียมพริกไทย นี่คือกลิ่นของชีวิตลุงชาญ กลิ่นที่อยู่กับแกมานานกว่า สามสิบ ปี หกโมงเช้า เด็กนักเรียนเริ่มเดินผ่านตลาด มีเด็กผู้หญิงผมเปียสองข้าง หยุดมองหมูปิ้ง ลุงยิ้มให้ เอาไหมลูก เพิ่งย่างร้อนๆเลย เด็กก้มมองกระเป๋า แล้วส่ายหน้าเบาๆ ลุงหยิบหมูปิ้งหนึ่งไม้ ยื่นให้ ถือว่าลุงเลี้ยงเด็กตั้งใจเรียน เด็กยิ้มกว้าง ยกมือไหว้ แล้ววิ่งไปขึ้นรถสองแถว แม่ค้าขายผักข้างๆส่ายหัว ลุงอีกแล้ว เดี๋ยวก็ไม่พอกินหรอก ลุงหัวเราะเบาๆ เด็กอิ่มก่อน ลุงค่อยว่ากัน ตลอดทั้งวัน ลุงขายหมูปิ้ง พูดคุยกับลูกค้า หัวเราะกับเด็กๆ ทักทายคนกวาดถนน คนขับวิน คนเก็บของเก่า บางคนเงินขาดลุงก็ให้ก่อน บางคนบอกจะเอามาคืนแล้วไม่เคยกลับมา ลุงไม่เคยนั่งจด ไม่เคยบ่น ไม่เคยทวง เพราะสำหรับลุงของที่ให้ไปแล้ว มันจบตั้งแต่วินาทีนั้นแล้ว ช่วงสายๆ จะมีแมวลายสลิดมานั่งใต้รถเข็น มันไม่มีเจ้าของ ขนหยาบ ดวงตาโต ลุงเรียกมันว่า ไอ้ทอง ทุกวันลุงจะแอบฉีกหมูชิ้นเล็กๆ ให้มัน ก่อนจะขายไม้แรก ตอนบ่าย หมาขาพิการตัวหนึ่งจะเดินลากขามา ลุงจะเอาข้าวเหนียวคลุกหมูให้ วางไว้ตรงมุมฟุตบาท กินช้าๆนะเอ็ง ไม่มีใครเห็นว่าการกระทำแบบนี้สำคัญ แต่สำหรับสัตว์ตัวเล็กๆ ลุงคือโลกทั้งใบในเวลานั้น เย็นวันหนึ่ง มีเด็กผู้ชายตัวผอม ยืนมองหมูปิ้งนานมาก ตาเขาไม่ใช่ตาคนเลือกซื้อ แต่เป็นตาคนอยากได้แต่ไม่กล้าเอ่ย ลุงชาญถามเบาๆ หิวเหรอลูก เด็กนิ่ง ท้องร้องเบาๆ ลุงย่างไม้ใหม่ ยื่นให้สองไม้ กินก่อน เรื่องเงินไว้วันหลัง เด็กน้ำตาคลอ รับไปทั้งสองมือ ยกไหว้จนหน้าผากแทบติดไม้หมูปิ้ง หลังจากนั้น เด็กคนนั้นแวะมาช่วยเก็บร้าน ช่วยยกถัง ช่วยล้างตะแกรง โดยไม่เคยขอหมูปิ้งฟรีอีกเลย ปีผ่านไป ตลาดเริ่มเงียบลง ห้างใหม่เปิดใกล้ๆ คนเดินตลาดน้อยลง ลุงชาญยืนย่างหมูปิ้ง แต่ขายได้ครึ่งหนึ่งของเมื่อก่อน เข่าเริ่มปวด มือเริ่มสั่น วันหนึ่ง ลุงหน้ามืด ล้มลงข้างรถเข็น แม่ค้าตะโกนเรียกคนช่วย พาลุงส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่า ร่างกายลุงอ่อนแรงมาก ต้องพักยาว ห้ามทำงานหนักอีก คืนแรกในโรงพยาบาล ลุงนอนมองเพดานขาว ไม่มีเสียงเตาถ่าน ไม่มีกลิ่นหมูปิ้ง ไม่มีเสียงเด็กเรียกว่า ลุงครับ มีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจร ติด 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 ลุงพนมมือ สวดมนต์เบาๆ ถ้าชีวิตต้องหยุดตรงนี้ ก็ขอให้ใจยังดีอยู่ก็พอ วันต่อมา มีชายแต่งตัวดีถือกระเช้าเดินเข้ามา เขายกมือไหว้ลุง น้ำเสียงสั่น จำผมได้ไหมครับลุง ลุงมองหน้าเขานาน ส่ายหน้าเบาๆ ชายคนนั้นยิ้มทั้งน้ำตา ผมคือเด็กที่เคยยืนมองหมูปิ้งลุงทุกวัน วันที่ผมไม่มีเงินกินข้าว เขาเล่าว่า หมูปิ้งสองไม้นั้นทำให้เขามีแรงไปสอบทุน วันนี้เขาเป็นวิศวกร มีงาน มีบ้าน มีครอบครัว เขาวางซองหนึ่งบนโต๊ะ ผมไม่ได้มาคืนเงินนะครับ ผมมาขอบคุณโอกาสที่ลุงให้ผม โดยไม่ทำให้ผมรู้สึกต่ำต้อยเลย น้ำตาลุงไหลช้าๆ ลุงแค่ย่างหมูเองนะลูก ชายหนุ่มส่ายหัว แต่ลุงย่างมันด้วยเมตตา หลังจากนั้นคนเริ่มมาเยี่ยมลุงไม่ขาด ยามสถานี แม่ค้าขายผัก เด็กที่โตเป็นพยาบาล คนขับวินที่เคยกินฟรีตอนเงินหมด ทุกคนพูดคล้ายกันว่า ลุงเคยช่วยผมตอนลำบาก ลุงชาญนอนฟัง น้ำตาไหลเงียบๆ เขาเพิ่งรู้ว่า หมูปิ้งไม้ละสิบบาทไม่ได้หายไปไหนเลย มันเดินทาง เติบโต แล้วกลับมาในวันที่เขาไม่มีแรงยืนย่างอีกแล้ว หลายเดือนผ่านไป ลุงไม่ได้กลับไปขายอีก แต่ในตลาดมีร้านใหม่เปิด ป้ายเขียนว่า หมูปิ้งลุงชาญ ความดีที่ย่างต่อ ชายหนุ่มคนนั้นเป็นคนเปิดร้าน และทุกวันเขาจะแขวนถุงหมูปิ้งฟรีไว้หนึ่งถุงสำหรับคนที่หิวแต่ยังไม่มีเงิน เหมือนที่ลุงเคยทำ คืนนี้ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าทำดีไปก็ไม่มีใครเห็น ช่วยไปก็ไม่มีใครจำ อย่าเพิ่งท้อเลยนะครับ เพราะความดีไม่เหมือนเงินที่ต้องมีใบเสร็จ ไม่เหมือนชื่อเสียงที่ต้องมีคนปรบมือ มันเหมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่เราหยอดลงดิน เราอาจไม่ได้เห็นมันโต แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่โต และวันหนึ่ง ในวันที่ชีวิตคุณมืดที่สุด คุณอาจได้เห็นแสงเล็กๆ เดินทางกลับมาหา จากความดีที่คุณเคยให้ใครไป โดยไม่เคยคิดจะเอาคืนเลยก็ได้ คืนนี้ ขอให้หัวใจคุณเบา และหลับไปพร้อมแสงเล็กๆ ในใจนะครับ
เรื่องที่สอง ต้นโพริมทางที่ไม่มีใครปลูก
คืนนี้ผมอยากเล่าเรื่องของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่ทั้งชีวิตไม่เคยคิดว่าตัวเองทำบุญใหญ่อะไรเลย เธอไม่เคยสร้างวัด ไม่เคยบริจาคเงินก้อนโต ไม่เคยมีชื่ออยู่บนแผ่นหินอ่อน เธอแค่ทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ เงียบๆ โดยไม่รู้เลยว่า มันกำลังกลายเป็นร่มเงาให้ชีวิตของเธอเองในวันข้างหน้า ป้าเพนเป็นแม่ค้าขายขนมครก อยู่หน้าปากซอย ซอยเล็กๆ ข้างวัดเก่า บ้านเธออยู่ท้ายซอย บ้านไม้ชั้นเดียว มีต้นมะลิหน้าบ้าน กลิ่นหอมทุกเย็น ชีวิตป้าไม่ได้ง่าย สามีเสียไปนาน เหลือลูกชายคนเดียวที่ทำงานต่างจังหวัด รายได้แต่ละวันพออยู่พอกิน บางวันขายดี บางวันเหลือเต็มกระทะ แต่ป้าเพนเป็นคนหนึ่งที่คนในซอยพูดตรงกันว่า อยู่ใกล้แล้วสบายใจ หน้าบ้านป้าเพนมีต้นไม้เล็กๆขึ้นอยู่ข้างกำแพง ไม่มีใครรู้ว่ามันขึ้นมาได้ยังไง เมล็ดอาจปลิวมากับลม หรือนกคาบมาทิ้งไว้ มันคือต้นโพเล็กๆ เพื่อนบ้านบางคนบอกให้ถอนทิ้ง เดี๋ยวรากทำกำแพงแตกนะป้า แต่ป้าเพนมองมัน ใบรูปหัวใจเล็กๆสั่นไหวตามลม ปล่อยไว้เถอะลูก มันก็ชีวิตหนึ่ง ตั้งแต่นั้น ทุกเช้าก่อนเข็นรถไปขายขนม ป้าจะตักน้ำหนึ่งขัน รดให้ต้นโพต้นนั้น ไม่เคยขาด ระหว่างทางไปหน้าปากซอย มีชายเร่ร่อนคนหนึ่งชอบนั่งอยู่ใต้เสาไฟ ผมยุ่ง เสื้อผ้าเก่า พูดคนเดียวบ้างบางครั้ง คนส่วนใหญ่เดินผ่าน บางคนหลบ แต่ป้าเพนทุกเช้าจะยื่นถุงขนมครกสองสามชิ้นให้เขา กินรองท้องนะพี่ ชายคนนั้นไม่ค่อยพูด แค่พยักหน้า รับไปเงียบๆ บางวันฝนตก ป้าจะยื่นถุงพลาสติกให้เขาคลุมของ ไม่มีใครสนใจว่าเธอทำแบบนี้มานานแค่ไหน รวมถึงตัวป้าเพนเอง มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เดินผ่านร้านป้าไปโรงเรียนทุกเช้า ผมสั้น หน้าตาเงียบๆ ถือกระเป๋าเก่า วันหนึ่ง เธอหยุดยืนมองขนมครกนานมาก แต่ก็เดินผ่านไป ป้าเพ็ญเรียกเบาๆ หนู มากินก่อนลูก เดี๋ยวไปเรียนไม่ทันหรอก เด็กหันมา ลังเล แล้วเดินเข้ามา หนูไม่มีเงินค่ะ งั้นเอาไปเป็นแรงอ่านหนังสือ หลังจากวันนั้น เด็กคนนั้นยกมือไหว้ป้าทุกเช้า แม้บางวันไม่ได้กินขนม ปีหนึ่ง ฝนตกหนักมาก น้ำเริ่มท่วมซอย บ้านหลายหลังน้ำเข้า คนในซอยช่วยกันยกของหนีน้ำ บ้านป้าเพ็ญก็โดน ข้าวของเปียกหลายอย่าง แต่ป้าไม่เคยบ่น ยังเข็นรถไปขาย แม้รองเท้าเปียกทั้งวัน ตอนเย็นเธอกลับมาบ้าน เห็นต้นโพเล็กๆหน้าเรือน โตขึ้นกว่าเดิมมาก ใบเขียวสด ยืนต้นนิ่งท่ามกลางฝน ป้ายิ้ม เออ อย่างน้อยเอ็งก็สบายดีนะ วันที่แรงเริ่มหมด หลายปีผ่านไป ป้าเพ็ญเริ่มปวดหลัง เข็นรถไกลไม่ไหวเหมือนเดิม วันหนึ่ง เธอหน้ามืดล้มหน้าบ้าน เพื่อนบ้านช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่าป้าต้องพักยาว ทำงานหนักไม่ได้แล้ว ป้านอนมองเพดาน คิดถึงรถขนมครก คิดถึงเด็กนักเรียน คิดถึงชายเร่ร่อนใต้เสาไฟ คิดถึงต้นโพหน้าบ้าน ที่เธอรดน้ำทุกวัน สองวันหลังจากป้านอนโรงพยาบาล มีผู้หญิงวัยทำงานคนหนึ่งมาหา เธอยกมือไหว้ น้ำตาคลอ ป้าจำหนูได้ไหมคะ หนูคือเด็กที่ป้าเคยให้ขนมกินหน้าปากซอย ตอนนี้เธอเป็นครู มาสอนอยู่โรงเรียนใกล้บ้าน วันนั้นหนูหิวมาก แต่ไม่กล้าขอใคร ขนมครกของป้าทำให้หนูมีแรงไปสอบ หนูไม่เคยลืมเลย เธอหยิบซองเงินวางไว้ หนูอยากช่วยค่ารักษานะคะ ป้าเพ็ญน้ำตาไหล ส่ายหน้าเบาๆ ป้าแค่ให้ขนมเองลูก ครูสาวยิ้ม แต่มันคือกำลังใจในวันที่หนูไม่มีใครเลย วันถัดมามีเจ้าหน้าที่มูลนิธิคนหนึ่งมาเยี่ยม เขาบอกว่าชายเร่ร่อนคนนั้น ตอนนี้ถูกพาไปรักษาอาการทางจิต และกำลังดีขึ้น เขาพูดถึงแม่ค้าขนมครกที่ใจดีเสมอ บอกว่าถ้าไม่มีขนมถุงเล็กๆทุกเช้า เขาคงไม่อยากมีชีวิตต่อ ป้าเพนหลับตา น้ำตาไหลเงียบๆ หลายเดือนผ่านไป ป้ากลับมาบ้านได้ หน้าบ้านต้นโพเล็กๆ กลายเป็นต้นใหญ่ แผ่ร่มเงาครึ่งหน้าบ้าน ใบไหวพลิ้ว เสียงสู้เบาๆ เหมือนเสียงสวดมนต์ธรรมชาติ เพื่อนบ้านเอามานั่งมาวางใต้ต้น เด็กๆมานั่งทำการบ้าน คนแก่ในซอยมานั่งคุยกันตอนเย็น ไม่มีใครจำได้แล้วว่า ต้นนี้ขึ้นเอง แต่ทุกคนเรียกมันว่า ต้นโพของป้าเพน วันหนึ่ง ครูสาวคนนั้นกับคนในซอยหลายคน ช่วยกันเปิดร้านขนมครกเล็กๆ ใต้ต้นโพ ป้าไม่ต้องยืนขาย แค่นั่งยิ้ม คอยสอนวิธีหยอดแป้ง ป้ายร้านเขียนว่า ขนมครกบ้านป้าเพนทำด้วยใจ และทุกวันจะมีถุงเล็กๆ วางไว้ข้างร้านสำหรับใครก็ตามที่หิว แต่ยังไม่มีเงิน เหมือนที่ป้าเคยทำมาตลอดชีวิต คืนนี้ ถ้าคุณเคยช่วยใครโดยไม่มีใครเห็น เคยยิ้มให้คนแปลกหน้า เคยแบ่งของเล็กๆ ให้ใครสักคน อย่าคิดว่ามันเล็กเลยนะครับ เพราะความดีก็เหมือนต้นไม้ที่เรารดน้ำทุกวัน เราอาจไม่เห็นมันโตในวันที่เรายังแข็งแรง แต่วันหนึ่ง ในวันที่เราเหนื่อย ในวันที่เราอ่อนแรง เราอาจได้มานั่งพักใต้ร่มเงาของต้นไม้ที่เราเคยรดไว้เอง คืนนี้ขอให้ใจคุณเบา และเชื่อมั่นในความดีเล็กๆของตัวเองนะครับ
เรื่องที่สาม จดหมายที่ไม่เคยส่งหาย คืนนี้ผมอยากเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ที่อาชีพของเขาธรรมดาจนแทบไม่มีใครมองเห็น เขาเป็นบุรุษไปรษณีย์ไม่มีใครปรบมือให้ ไม่มีใครจำชื่อเขาได้ ไม่มีใครคิดว่าเขากำลังทำบุญอะไรอยู่ แต่สิ่งที่เขาทำทุกวัน เงียบๆ ซ้ำๆ ด้วยความซื่อสัตย์เล็กๆ ในใจ กลับกลายเป็นสะพานที่พาแสงสว่างย้อนกลับมาหาเขา ในวันที่ชีวิตเขาเกือบพังทลาย ลุงมนัสเป็นบุรุษไปรษณีย์มา สามสิบ กว่าปี ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่า กล่องไปรษณีย์เหล็กด้านหลังมีรอยถลอกเต็มไปหมด เขาจำบ้านในเขตได้เกือบทุกหลัง รู้ว่าบ้านไหนมีหมาดุ บ้านไหนคุณยายหูตึง บ้านไหนลูกชายเพิ่งกลับจากทหาร ทุกเช้าเขาจะจัดจดหมายอย่างตั้งใจ ลูบซองเรียบๆ อ่านชื่อผู้รับช้าๆ เหมือนจดหมายนั้นไม่ใช่แค่กระดาษ แต่เป็นความหวังของใครบางคน วันหนึ่ง มีจดหมายซองสีน้ำตาล เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ที่อยู่เป็นบ้านไม้เก่า ท้ายซอยลึก เมื่อไปถึง บ้านหลังนั้นเงียบ หน้าต่างปิด เหมือนไม่มีคนอยู่แล้ว เพื่อนบ้านบอกว่า ยายเจ้าของบ้านเสียไปเดือนก่อน ลุงมนัสยืนถือจดหมาย มองชื่อผู้รับ มันคือจดหมายจากลูกชายของยายที่ไปทำงานต่างประเทศ เขียนหน้าซองว่า ถึงแม่ ผมคิดถึงแม่มาก ลุงยืนนิ่งอยู่นาน ก่อนจะพนมมือไหว้หน้าบ้านเงียบๆ แล้วเก็บซองนั้นไว้ในกล่อง ไม่กล้าทิ้ง ตั้งแต่นั้นทุกครั้งที่มีจดหมายส่งผิด หรือส่งไม่ทัน หรือเจ้าของบ้านย้ายไปโดยไม่บอก ลุงมนัสจะพยายามตามหาปลายทางให้ ถามเพื่อนบ้าน ถามร้านชูห่วย บางครั้งขี่รถอ้อมไปอีกหลายกิโล เพราะเขาคิดเสมอว่า ถ้ามันเป็นจดหมายของคนที่เรารัก เราก็คงอยากให้มันไปถึงใช่ไหม ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำแบบนี้ ไม่มีใครให้รางวัล ไม่มีใครชม แต่มันทำให้ใจลุงอุ่นทุกครั้ง หลายปีผ่านไป ภรรยาลุงป่วยหนัก ค่ารักษาแพง เงินเก็บเริ่มหมด ลุงยังคงทำงาน แต่สีหน้าเริ่มหม่น วันหนึ่ง ภรรยาเสีย บ้านที่เคยมีเสียงคุย เหลือแค่เสียงนาฬิกาเดิน ลุงมนัสนั่งอยู่คนเดียว มองโต๊ะกินข้าวว่างเปล่า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขารู้สึกว่าโลกนี้เงียบเหลือเกิน หลายสัปดาห์ต่อมา มีจดหมายซองหนึ่ง จ่าหน้าถึงคุณมนัสบุรุษไปรษณีย์ ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในมีการ์ดใบเล็กกับธนบัตรจำนวนหนึ่ง ข้อความเขียนว่า ขอบคุณที่คุณเคยขี่รถไปส่งจดหมายถึงแม่ผม ทั้งที่บ้านเราอยู่ไกล และไม่มีใครอยู่บ้านบ่อยๆ จดหมายที่คุณส่งวันนั้น เป็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่ผมเขียนถึงแม่ และเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่แม่ได้อ่านก่อนเสีย ผมไม่เคยโอกาสขอบคุณคุณโดยตรง แต่ผมไม่เคยลืมเลย ลุงมนัสอ่านแล้ว น้ำตาไหลเงียบๆ เขาไม่เคยจำได้ด้วยซ้ำว่าเป็นบ้านไหน เพราะสำหรับเขาทุกจดหมายมีค่าเท่ากันหมด หลังจากวันนั้น จดหมายขอบคุณเริ่มทยอยมาอีก คนที่เคยได้รับเอกสารสำคัญตรงเวลา คนที่เคยได้รับจดหมายรับเข้ามหาวิทยาลัย คนที่เคยได้จดหมายจากลูกชายทหารชายแดน พวกเขาจำชื่อเขาไม่ได้ แต่จำความใส่ใจของบุรุษไปรษณีย์คนหนึ่งได้ บางคนส่งของเล็กๆมา บางคนส่งข้อความสั้นๆ บ้านที่เคยเงียบ เริ่มมีเสียงกระเทาะประตูอีกครั้ง เย็นวันหนึ่ง ลุงนั่งฝาหน้าบ้านมองพระอาทิตย์ตก ลมเย็นพัดผ่าน เสียงใบไม้ไหวเบาๆ ลุงพูดกับตัวเองช้าๆ เราแค่ส่งจดหมายเองแท้ๆ แต่ในใจลึกๆ เขารู้แล้วว่า ทุกครั้งที่เขาเลือกจะใส่ใจ แม้ไม่มีใครเห็น มันคือการส่งความดีออกไปในโลก เหมือนจดหมายที่ไม่มีวันสูญหาย มันอาจเดินทางไกล อาจใช้เวลานาน แต่วันหนึ่ง มันจะหาทางกลับมาหาเจ้าของมันเอง อย่างเงียบๆ แต่อบอุ่น เหมือนจดหมายที่ไม่เคยส่งหายเลย คืนนี้ ถ้าคุณกำลังทำสิ่งดีเล็กๆอยู่ โดยไม่มีใครรู้ ไม่มีใครขอบคุณ ไม่มีใครมองเห็น อย่าเพิ่งหยุดนะครับ เพราะความดีก็เหมือนจดหมายฉบับหนึ่ง ต่อให้ปลายทางไกลแค่ไหน ต่อให้ใช้เวลานานแค่ไหน ถ้ามันออกจากใจที่จริง สักวันหนึ่ง มันจะหาทางกลับมาหาคุณเอง อย่างเงียบๆ แต่อบอุ่น เหมือนจดหมายที่ไม่เคยส่งหายเลย
เรื่องที่สี่ ร่มคันเก่า หน้าป้ายรถเมล์ คืนสงบแบบนี้ ผมอยากให้คุณนึกถึงคำว่า เสียสละ แบบเล็กที่สุด ไม่ใช่การบริจาคเงินก้อนโต ไม่ใช่การช่วยชีวิตใครแบบในข่าว แต่เป็นความดีแบบที่ทำไป แล้วเราเองยังคิดเลยว่า แค่นี้มันจะมีความหมายอะไร เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อพี่ออน พี่ออนเป็นพนักงานบัญชีบริษัทเล็กๆ เงินเดือนพอใช้ ชีวิตเรียบง่าย ทุกเช้าเธอจะนั่งรถเมล์ไปทำงาน ลงที่ป้ายเดิม เวลาเดิม เธอเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยโดดเด่น เป็นคนประเภทที่คนมักลืมหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่เธอทำประจำ โดยไม่เคยคิดว่ามันสำคัญ คือ เธอมักพกร่มสำรองไว้ในกระเป๋าเสมอ ร่มพับคันเก่า สีกรมท่า โครงเริ่มฝืด ผ้าเริ่มซีด เย็นวันหนึ่งฝนตกหนักมาก คนที่ป้ายรถเมล์ไม่มีใครมีร่ม ทุกคนยืนเบียดกันใต้หลังคาเล็กๆ แต่ฝนสาดเข้ามาเปียกครึ่งตัว ข้างๆพี่ออนมีนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะร้องไห้ หนูต้องไปสอบสัมภาษณ์งานต่อค่ะ ถ้าเปียกแบบนี้คงดูแย่ พี่ออนลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เพราะตัวเองก็ต้องเดินอีกไกล สุดท้ายเธอหยิบร่มเก่าในกระเป๋า ยื่นให้
เอาไปเถอะ เดี๋ยวพี่วิ่งเอา เด็กสาวตกใจ แล้วพี่ล่ะคะ พี่อ่อนยิ้ม พี่โตแล้วเปียกฝนไม่เป็นไรหรอก เด็กสาวยกมือไหว้หลายครั้ง ก่อนวิ่งฝ่าฝนไป วันนั้นพี่ออนเปียกจนเป็นไข้ แต่เธอก็แค่กินยา นอนพัก แล้วลืมเรื่องนี้ไป หลังจากนั้น พี่ออนก็ยังพกร่มสำรอง และบ่อยครั้ง เธอก็ให้คนอื่นยืน แม่ลูกอ่อน นักเรียน คนแก่ที่มือสั่นกางร่มไม่ทัน บางครั้งเธอไม่ได้ร่มคืน บางครั้งร่มพัง สุดท้ายเธอเหลือร่มคันเดียว คันที่เก่าที่สุด แต่เธอก็ยังพกมันอยู่ดี วันที่ชีวิตเธอพังบ้าง หลายปีผ่านไป บริษัทที่พี่ออนทำงานอยู่ปิดตัว เธอตกงานตอนอายุเกือบ สี่สิบ เงินเก็บมีไม่มาก เธอเดินหางาน สมัครหลายที่ แต่ไม่มีใครรับ เย็นวันหนึ่งฝนตกอีกครั้ง พี่ออนยืนอยู่ป้ายรถเมล์เดิม ในมือถือแฟ้มเอกสารสมัครงานที่เพิ่งโดนปฏิเสธ เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่ในใจรู้สึกว่างเปล่ามาก ขณะนั้นมีรถยนต์คันหนึ่งจอดข้างป้าย หญิงสาวแต่งตัวดี เปิดกระจก มองพี่ออนนานมาก พี่ออนใช่ไหมคะ พี่ออนงง จำไม่ได้ หญิงสาวยิ้มกว้าง หนูคือเด็กที่พี่เคยให้ร่มวันฝนตก วันที่หนูจะไปสัมภาษณ์งาน เธอเล่าว่า วันนั้นถ้าไม่ได้ร่ม เธอคงเปียกจนเสียโอกาส งานวันนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตการทำงานของเธอ วันนี้เธอเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลของบริษัทใหญ่ พี่ ตอนนี้พี่ทำงานที่ไหนคะ พี่อ่อนยิ้มบางๆ กำลังหางานอยู่จ้ะ หญิงสาวนิ่งไปนิดหนึ่ง ก่อนพูดเบาๆ งั้น พี่มาสมัครที่บริษัทหนูได้ไหมคะ หนูอยากให้โอกาสพี่บ้าง หนึ่งสัปดาห์ต่อมา พี่ออนเริ่มงานใหม่ ตำแหน่งไม่เล็ก เงินเดือนดีกว่าเดิม วันรับเข้างาน หญิงสาวคนนั้นยื่นกล่องเล็กๆให้ ข้างในเป็นร่มพับคันใหม่ สีกรมท่าเหมือนคันเก่า มีการ์ดเขียนว่า ขอบคุณที่วันนั้น พี่ไม่คิดว่าร่มคันหนึ่ง เล็กเกินไปสำหรับชีวิตของใครคนหนึ่ง พี่อ่อนยืนอ่าน น้ำตาไหลเงียบๆ เธอไม่เคยคิดเลยว่า การยืนเปียกฝนวันนั้น จะกลายเป็นร่มเงาในวันที่ชีวิตเธอเปียกปอนที่สุด
คืนนี้ ถ้าคุณเคยเสียสละอะไรเล็กๆ เคยยอมลำบากนิดหน่อย เพื่อให้คนอื่นสบายขึ้น อย่าคิดว่ามันเล็กเลยนะครับ เพราะบางครั้ง ร่มคันหนึ่ง อาจไม่ใช่แค่กันฝน แต่มันคือโอกาส คือกำลังใจ คือจุดเริ่มต้นชีวิตใหม่ของใครบางคน และวันหนึ่ง ในวันที่คุณยืนตากฝนของชีวิตอยู่ลำพัง ร่มจากความดีของคุณ อาจกางขึ้นโดยมือของใครสักคน ที่คุณเคยช่วยไว้ โดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้
ทั้งสี่เรื่องในคืนนี้อาจไม่ได้มีปาฏิหาริย์ยิ่งใหญ่ ไม่มีแสงจากฟ้าผ่า ไม่มีเสียงลึกลับจากที่ไหน มีแค่การกระทำเล็กๆของคนธรรมดาที่เลือกจะทำดีในวันที่ไม่มีใครมองเห็น และบางครั้งผลของความดีไม่ได้มาในรูปของเงินทองหรือโชคก้อนใหญ่ แต่มาเป็นคนที่ยื่นมือช่วยเราในวันที่เราล้ม ทางรอดที่เปิดขึ้นในวินาทีสุดท้าย หรือความสงบในใจที่เงินก็ซื้อไม่ได้ กฎแห่งกรรมไม่เคยเร่งรีบ แต่ก็ไม่เคยลืมใครเช่นกัน ทุกคำพูดที่อ่อนโยน ทุกความช่วยเหลือเล็กๆ ทุกความอดทนที่คุณเลือกใช้แทนความโกรธ สิ่งเหล่านั้นกำลังเดินทางกลับมาหาคุณในเวลาที่เหมาะสมที่สุดเสมอ ถ้าคืนนี้เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้หัวใจคุณอุ่นขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย ขอให้คุณเก็บความรู้สึกนั้นไว้ แล้วส่งต่อมันออกไปสู่โลก ผ่านการกระทำของคุณเอง เพราะบางทีแสงสว่างที่โลกกำลังรออยู่ อาจเริ่มต้นจากความดีเล็กๆของคุณตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเลยก็ได้ ขอให้คืนนี้คุณหลับอย่างสบายใจ และตื่นขึ้นมาพร้อมโอกาสใหม่ ในการสร้างกรรมดีอีกหนึ่งวันครับ
ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ช่องรอยกรรมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ